นี่ใช้ก้อนหินผสมกับปลาปักเป้า ออกมาเป็น เฮ้ยโอ้โหปักเป้าก้อนหินระดับ common ออกมาเป็นยังไงเอ่ยเฮ้ย เอาล่ะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม Animash ผสมร่างสิ่งมีชีวิต 2 ชนิดนั่นเองนะครับผมมาสำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่เราจะได้รวมร่างสิ่งมีชีวิตเข้าด้วยกัน หรือไม่ก็ผสมกับสิ่งไม่มีชีวิตก็น่าจะได้เหมือนกันนะ สังเกตจากก้อนหินตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสิ่งมีชีวิตแต่ละตัวนี่จะมีร่างกายผสมออกมาเป็นหน้าตาแบบไหนกันนะ ก่อนจะเริ่มเล่นฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมคนละนิดคนละหน่อย เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่อาตี๋ให้กำเนิดสิ่งมีชีวิตพันธุ์ใหม่ในวันนี้กันด้วยนะ ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มเล่นกันเลยเถอะ เดี๋ยวเราจะลองนำเจ้า นี่ เจ้าตั๊กแตนตำข้าว เป็นตัวพ่อครับผมอุ้ยผสมกับอะไรดีเอ่ยตัวแม่ ลองผสมกับเจ้ายีราฟดูซิออกมาเป็นยังไงเอ่ยเฮ้ย ฟิวชั่น โอ้ เฮ้ย ตัวอะไรวะเนี่ยแมนทรีราฟตั๊กแตนผสมเจ้ายีราฟครับผม ระดับ 6 ดาว ultra rare หายากเป็นพิเศษ แล้วก็มีข้อมูลให้อ่านกันด้วย เฮ้ย แมนตีราฟที่น่าสนใจตัวนี้เป็นสิ่งมีชีวิตที่น่าทึ่ง ดูกลมกลืนไปกับต้นไม้สูง เจ้านี่มีรูปแบบการย้ายถิ่นที่ไม่เหมือนใคร โดยจะเดินทางเป็นกลุ่มใหญ่เหมือนยีราฟในบางฤดูกาล และอยู่อย่างโดดเดี่ยวในช่วงฤดูอื่นๆ คล้ายกับตั๊กแตนตำข้าว ความสามารถพิเศษคือ ใช้คอที่ยาวและขาหน้าที่แข็งแกร่งของมัน เพื่อดักจับเหยื่อในระยะไกลและในที่สูง อุ้ยกินเนื้อด้วยอย่างนั้นล่ะ พบได้มากที่ทุ่งสวรรณาและป่าของแอฟริกาตะวันออก ข้อมูลเยอะเหมือนกันนะเนี่ย มีอายุที่ 10-15 ปี เป็นการผสมผสานระหว่างอายุสั้นของตั๊กแตนตำข้าวกับอายุยืนยาวของยีราฟ อารมณ์ของมันต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ แม้ว่าเจ้าตัวนี้โดยทั่วไปจะรักสงบเหมือนยีราฟ แต่มันมีนิสัยรักสันโดษเหมือนกับตั๊กแตนตำข้าว จะโจมตีเมื่อรู้สึกถูกคุกคาม เจ้านี่ชอบกินแมลงที่อาศัยอยู่ตามใบไม้บนต้นไม้สูง ความแข็งแกร่งระดับ B มีความแข็งแกร่งส่วนใหญ่อยู่ที่คอและขาหน้า เหมือนกับยีราฟบรรพบุรุษของมัน เจ้านี่เป็นสิ่งมีชีวิตที่คล่องแคล่วว่องไว โดยสืบทอดมาจากทั้งตั๊กแตนตำข้าวที่ว่องไวและยีราฟที่เคลื่อนที่เร็ว speed A ลบเลยนะ ความเฉลียวฉลาดC บวก แม้จะไม่ฉลาดเท่าสิ่งมีชีวิตอื่นๆ เจ้านี่ก็ยังมีไหวพริบรอบด้านเนื่องจากพันธุกรรมยีราฟของมัน ความสวยงาม B บวก การผสมผสานที่ไม่เหมือนใครของคอที่สง่างามของเจ้ายีราฟตัวนี้ และลวดลายที่ซับซ้อนของตั๊กแตนตำข้าวทำให้มันเป็นตัวที่น่าจับตามอง สุดท้ายแล้วนะ ความลึกลับอย่างนั้นเหรอหรืออะไรเนี่ย ระดับ A รูปลักษณ์ที่โดดเด่นของเจ้าตัวนี้ และความสามารถเฉพาะตัวในการกลมกลืนกับสภาพแวดล้อมทำให้คนที่โชคดีพอก็จะมองเห็นมันใช่ไหม ลอง save ดูซิ สิ่งมีชีวิตถูกบันทึกไว้แล้ว สามารถไปดูที่ My Menu ได้ ดูหน่อยเถอะ Save Animal โอ้โหมีหลายตัวผมสามารถเข้ามาดูรายละเอียดได้ทุกเมื่อโอ้โหมีอีกเพียบบอกเลยว่าเกมนี้นี่แม่สนุกแน่นอนรู้สึกว่าจะมีเวลา3ชั่วโมงในการเปลี่ยนสิ่งมีชีวิตอะไรสักอย่างด้วยนะเดี๋ยวตอนนี้เรามาสร้างโอ้โห ตัวใหม่กันบ้างสิเฮ้ยตัวอื่นๆนี่อุ้ยมีอีกเพียบแล้วแต่ละตัวโคตรน่ารัก ท่าทางจะยาวๆแน่นอนเกมนี้แม่ใครที่อยากจะเห็นนะครับผมอยากจะเห็นตัวไหนผสมเป็นตัวไหน คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะสำหรับตอนนี้เดี๋ยวเราจะลองเอาธาตุก้อนหิน นี่ใช้ก้อนหินผสมกับอะไรดีเอ่ยเฮ้ย ลองเป็นแบบว่าปลาปักเป้า ก้อนหินผสมปลาปักเป้า ออกมาเป็น ตัวอะไรวะเนี่ยรอดูหน่อยสิเฮ้ยโอ้โห ล็อกพัฟ ปักเป้าก้อนหินระดับ common 3 ดาวระดับทั่วไปปักเป้าก้อนหินความสามารถพิเศษที่กลมกลืนกับสภาพแวดล้อมที่เป็นหินทำให้ผู้ล่ามองเห็นได้ยากบรรพบุรุษของปลาปักเป้าช่วยให้มันพองตัวได้เมื่อถูกคุกคามและเป็นการเพิ่มเกราะป้องกันอีกชั้นด้วยสภาพภายนอกที่ดูเหมือนหินความสามารถพิเศษพองร่างกายด้วยอากาศและทำให้ภายนอกแข็งเหมือนก้อนหินเพื่อหลีกเลี่ยงอันตราย หนามแหลมของเรานี่แข็งเหมือนก้อนหินได้ด้วยพบเจอบริเวณชายฝั่งของญี่ปุ่นและก็เจอในแอ่งน้ำที่เป็นหินอายุไขโดยเฉลี่ย 10-12 ปีแม้ว่าโดยปกติแล้วเจ้านี่จะเป็นสิ่งมีชีวิตที่สงบและไม่ก้าวร้าวแต่มันก็สามารถใช้ความสามารถในการป้องกันของมันเมื่อรู้สึกถูกคุกคามอาหารที่ชื่นชอบก็คือกุ้งเจ้านี่ชอบกินสัตว์จำพวกครัสเตเชียนทุกชนิดซึ่งมักพบในสภาพแวดล้อมชายฝั่งที่เป็นโขดหินโดยใช้กรามที่แข็งแรงแหวกเปลือกของมันออกสัตว์จำพวกปลาปักเป้านี่สามารถกัดนิ้วยังขาดได้เลยนะเท่าที่จำได้ความแข็งแกร่งระดับ B แข็งแกร่งเนื่องจากภายนอกที่เหมือนหินและลำตัวที่มีกล้ามเนื้อความเร็วระดับดีเคลื่อนไหวช้าชอบที่จะกลมกลืนกับสิ่งรอบข้างมากกว่าการหลบหนีความฉลาด B ลบสูงกว่าค่าเฉลี่ยของสัตว์เล็กน้อยมีความสามารถในการปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมและก็สถานการณ์ใหม่ๆความสวยงาม 4 ภายนอกที่เป็นหินทำให้พรางตัวได้มากขึ้นและไม่สะดุดตาความลึกลับ C บวกความสามารถในการกลมกลืนกับหินและพองตัวทำให้มันดูเหมือนมีเวทมนต์แต่ไม่เพียงพอจะทำให้มันดูเหนือธรรมชาติอย่างแท้จริง save ไปก่อนนะผมนี่ตอนนี้เราก็ได้สิ่งมีชีวิต2ตัวมาแล้วทุกคนโอ้โห พี่คิดว่าน่าจะสร้างสักประมาณ4ตัวนะ สำหรับในคราวนี้ เราจะเอาอะไรดีเอ่ยลองเป็นสัตว์น่ารักน่ารักกันดูบ้างดีไหมนี่เจ้าตัวนาคครับผมเอาละเจ้านาคผสมกับอะไรดีเอ่ยโอ้โหมีคุกกี้มีพิซซ่าด้วยต้นไม้หรือปลาหมึกลองเป็นจำพวกนี่แมลงมีกระดองอีกแล้วนะทุกคนเจ้าเต่าทองเรดี้บักเจ้าตัวนาคผสมเต่าทองเฮ้ยจะเป็นยังไงวะเนี่ยคิดไม่ออกหุ้ยเฮ้ยตัวอะไรเนี่ย อุ้ยระดับ แรครับผม เจ้านี่เกิดจากการผสมผสานอย่างน่ามหัศจรรย์ของนากและ DNA ของเต่าทองทำให้เกิดเป็นสัตว์ที่น่าทึ่งที่สามารถอยู่ได้ทั้งในน้ำและบนบกมักจะเห็นวิ่งข้ามแม่น้ำและปีนต้นไม้พวกเขาจะดมกลิ่นอย่างกระตือรือร้นและค้นหาเหยื่อความสามารถพิเศษการหลบหลีกหลีกหนีล่ะเจ้านี่สามารถบินได้ด้วย บินได้ในลักษณะที่คล้ายกับเต่าทองทำให้สามารถหลบหนีจากผู้ล่าได้อย่างง่ายดายสามารถบินไปหาแหล่งอาหารใหม่ได้ด้วยนะการค้นพบมักจะพบมากในป่าเขียวชอุ่มและทางน้ำของอเมริกาเหนือซึ่งเป็นที่อาศัยของทั้งนากและก็แมลงเต่าทองอายุไขโดยเฉลี่ย 6-8 ปีคล้ายกับอายุไขของนากแต่นานกว่าเต่าทองมากอารมณ์ก็คืออยากรู้อยากเห็นและขี้เล่นอารมณ์ทางด้านสังคมของนากและมีไหวพริบของเต่าทองทำให้มันเป็นสัตว์ที่เป็นมิตรและขี้เล่นชอบสำรวจสภาพแวดล้อมอาหารของมันแมลงน้ำแหล่งอาหารหลักของเจ้าตัวนี้คือส่วนผสมของอาหารปลาของนากและความชื่นชอบแมลงของเต่าทองจึงทำให้แมลงในน้ำเป็นอาหารที่เจ้านี่ชอบสุดๆความแข็งแกร่งก็เอาเรื่องนะเจ้านี่มีพละกำลังปานกลางมีความว่องไวแบบนากบวกกับความยืดหยุ่นแบบเต่าทอง speed B บวกค่อนข้างจะเป็นเกรด B เยอะนะเนี่ย เนื่องจากเจ้านี่เคยเป็นนากด้วยใช่ไหม ก็เลยว่องไวอย่างรวดเร็วในน้ำ และความสามารถในการบินของมัน จากบรรพบุรุษเต่าทองทำให้มันมีความเร็วที่น่าประทับใจทั้งบนบกและในอากาศ โอ้ย ลงน้ำขึ้นบกบินได้โคตรเจ๋ง เจ้านี่มีความอยากรู้อยากเห็น และทักษะในการแก้ปัญหาของนาก แต่สติปัญญาของมันถูกจำกัดด้วยสัญชาตญาณที่เหมือนแมลง การผสมผสานที่เป็นเอกลักษณ์ของนากและเต่าทอง และดูเปลือกที่มีสีสันของมัน และลำตัวที่ดูเพรียวบางทำให้มันเป็นสัตว์ที่น่าดึงดูดและน่าหลงไหล ความลึกลับแม้จะไม่ได้มีมนต์ขลัง แต่เจ้าตัวนี้เป็นการผสมผสานคุณสมบัติที่เป็นเอกลักษณ์ทำให้ทุกคนถูกดึงดูดจากการที่ได้พบเจอมัน save ไปก่อนเหมือนเดิม เอาละคราวนี้นี่ ตัวสุดท้ายครับผม เอาตัวอะไรดีเอ่ย คราวนี้ผสมเจ้าปลาหมึก ออกโตพุสกับตัวนี้ดีกว่านะ เจ้าสิงโตเจ้าป่า มาเลยเพื่อนปลาหมึกผสมสิงโต ออกมาเป็น อุ้ยออกโตอะไรวะเนี่ย อุ้ยระดับสุดยอด เฮ้ย เกิน ดูดาว เฮ้ย ไปกันใหญ่ โอ้โห ตำนานนะผม ตัวอะไรวะเนี่ย เจ้าออกโทไพรเจ้านี่ใช้ชีวิตอย่างสันโดษ ออกล่าและซ่อนตัวจากผู้ล่า โดยใช้ทักษะการพรางตัวที่น่าทึ่งเหมือนกับญาติของปลาหมึกยักษ์ พวกเขาแสดงให้เห็นถึงความคิดที่ภาคภูมิใจในการปกป้องดินแดน และลูกหลานของพวกเขาโดยดึงมาจากสายเลือดของสิงโต ความสามารถพิเศษ หนวดขย้ำด้วยการผสมผสานระหว่างขาสิงโตอันทรงพลัง และหนวดปลาหมึกยักษ์ที่แข็งแรงและยืดหยุ่นทำให้เจ้าออกโตไพรสามารถเคลื่อนที่ได้และเอาชนะเหยื่อของมันได้อย่างง่ายดายใครเจอตัวนี้นี่บอกเลยว่าไปเกิดใหม่ได้เลยนะ ที่ตั้งของมันภูมิภาคชายฝั่งของแอฟริกา สามารถอยู่ได้ทั้งใต้น้ำและบนบก อายุขัยโดยเฉลี่ย 15-20 ปี อารมณ์ก็คือมีความเฉลียวฉลาดและก็หวงดินแดน เจ้านี่ตระหนักดีถึงสิ่งรอบข้าง และจัดลำดับความสำคัญของการรักษาความปลอดภัยในอาณาเขตของมัน ในขณะเดียวกันก็แสดงสติปัญญาในการแก้ปัญหาของปลาหมึกยักษ์ อาหารของมันปลาและก็สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็ก เจ้านี่ส่วนใหญ่จะกินปลาที่พบในสภาพแวดล้อมชายฝั่ง แต่ก็ยังสามารถล่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมบนบกได้เมื่อจำเป็น ความแข็งแกร่งระดับ A เลยนะ แรงรวมของกล้ามเนื้อสิงโตและหนวดปลาหมึกทำให้เจ้านี่ดูน่าเกรงขามสุดๆ speed อาจจะไม่ได้เยอะอะไรมาก speed B บวก แม้จะไม่เร็วเท่าสิงโตบนบก แต่เจ้านี่ก็ยังสามารถเดินทางในน้ำด้วยความเร็วที่น่าเหลือเชื่อ เจ้าตัวนี้สืบทอดทักษะการแก้ไขปัญหาจากญาติของปลาหมึก สติปัญญาก็เลยระดับ A เลยนะ ในขณะเดียวกันก็แสดงเทคนิคการล่า เชิงกลยุทธ์จากสายเลือดของสิงโต ความสวยงามไม่ต้องพูดถึงระดับ B แม้เจ้าตัวนี้จะดูไม่ได้สวยงามอะไรมาก แต่คุณสมบัติที่ผสมผสานเอกลักษณ์ของเจ้าพวกนี้ และความสามารถในการพรางตัวที่น่าประทับใจนั้นช่างน่าหลงไหล นี่ความลึกลับ A ลบสำหรับมนุษย์แล้วการพบเห็นเจ้าตัวนี้เป็นการเผชิญหน้าที่น่าดึงดูดใจและลึกลับ เนื่องจากลักษณะลูกผสมที่หาได้ยาก และความสามารถในการปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย save ไปเพื่อน ตอนนี้นี่โอ้โหสิ่งมีชีวิตของเราไม่เหมือนกันสักตัวเลยนะ แต่ละตัวโคตรมีเอกลักษณ์ โอเคนะครับผมแม่สำหรับใน part นี้สงสัยเราคงต้องลากันไปก่อนนะ ใครที่อยากจะลองเล่นเกมนี้กันดูก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันเลย หรือถ้าอยากจะเห็นพี่ผสมร่างสิ่งมีชีวิตในคราวหน้านะครับผม ยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะ แล้วก็กดไลค์กันด้วยนะครับผม พี่จะได้รีบมาต่อกันอย่างว่องไวกันเลยทีเดียวสำหรับในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน ยังไงก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ